ทำเล่นลิ้นในข้ออ้าง
อืม เอาละน้องเดียวันนี้เราจะมา VS กับ The Mask
อ่า
พี่อยากพี่อยากเห็นวัดเทคนิคของเดีย
วันละเทคนิคไง
จอก
โอ้ อุ้ย มือสุดยอดมาก
หมายถึงมือดี
เปลี่ยนสามเนาะ
ไม่รู้เรื่องไอ้สัส ดูมือ
ดูให้เป็นดิเวน
เล่นได้ไหมวะ เล่นได้ไหมวะเดี๋ยวเล่นได้แล้วมั้ง
ไหนดูดิ ดูหน่อย
ได้แหละ
ได้มั้งได้แหละ
ได้มั้ง
มึงเปลี่ยนอะไรกลับไปอะ
เปลี่ยนทิกเกอร์กลับไปอะ
โอ้ย
เอาพี่เริ่มก่อนนี่มา
เอ้
เอา Murakumo ให้คนเล่นไม่เป็นเล่น
ย
ใช่ เล่นไม่ยากหรอกมั้ง
ถ้ามันเล่นผิดก็ผิดไง
ก็ผิดไงโง่ด้วย
เออ เฮ้ยมึงเอาตัวนั้นไปได้เลยเหรอ
ตัวนี้มันเก่งไปเหรอวะ จบละ
ทูสตรองไง
ทูสตรอง
มึงเอาตัวนั้นไปได้เหรอ
ก็แค่เก็บก็แค่เก็บเรียกาดเว้ยแล้วก็จั่วสองเองเว้ย
แวน
เข้าเลย
สิบสองได้ความเร็วแสง โอเค
โอ้ยเหี้ยละ
เครียดเลยเล่นไม่เป็น
เหี้ย เล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยงงเป็นเอ๋อ
ความทำไมเทคเจนเบรก
เอาเหรอโอ้โห ไม่เป็นจริงด้วย
ได้ได้ได้
เบรก
ไม่เป็นจริงด้วย
เทคเจนเบรก
โทษโทษนึกว่าจะกดเป็นตัวเริ่มแบบภาควีไลจั่ว
ใจเย็น ได้อย่างนั้นก็ดีสิ
เฮ้ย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 
เก่งเกิน
หน้าตกหลังตกนะ
อะไร
ไม่มี
ละเมอละเมอ
<laughs> ละเมอ
รัน
เออจะมีคนไกด์มูลาให้มันตลอดเวลานะอย่าถามมากมันเล่นไม่เป็น
ที่อื่น
เออออนแอร์ไว้เล่นไม่เป็นอ่ะ อ๋อกูนี่ว่ะ
อะไรอะไร
อ่ะตีเลย
หมื่นมิตรหมื่นมิตร
กันนะ
กันดิ
โอ้โหยพลังข้างรอ แวน
ปล่อยเด็กมันดู
ผ่าน
เออเป็นไง เทคนิคไง
วัดเทคนิคไง
โอ้ วัดเทคนิค
นายก็แค่ไล่โดลงไป คอสิ่งนั้นสิ่งที่กูบอกว่าไม่ให้มึงคอลงไปไม่ให้มึงไล่ตอนแรกอะแล้วมึงก็คว่ำเมื่อเก็บข้างหลังเอ้ยเก็บเก็บหลุมเก็บหลุมเออแล้วก็ลบพลังตัวหลังบวกพลังตัวเองเออ
อูบวกนี่ ตีบสอง
แหกตัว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 
ฮะ
อย่าบูนนะแวนลบพลังนะ
<laughs> แกลบพลังเองเว้ยคิดมากเว้ย
แหกตัว
นี่เนี่ย
เออ
โอ้ย
นี่ตีบสองใช่ไหมล่ะ
ใช่จบเซินขึ้นมือด้วย
ว้าว
เผลอบูท
เออ
เท่าไหร่อะ
ขอห้าพัน
โอ้โห ได้
เอ้ย
อุ้ยโนทิกไง
ขึ้นมือไป
ผ่านนะเธอจั่วรวดเร็วทันใจ
อุ้ยอุ้ย ไม่อยู่ในเด็กโปรไฟล์เลยเดียวเพิ่งมาเปลี่ยนหน้างาน
พึ่งแม่งใส่สามใบเฮีย
พอเด็กโปรไฟล์น่ะเชื่อไม่ได้หรอก
หลอกลวง
เออ
เทคฐานเนาะ เอ้ยมันใช้ตอนไหนก็ได้
เออเทคแอคเอ้ยออโต้
แอ๊กแอ๊ก
เอ
ใจเย็นใจเย็น
เทคไม่ผิดแล้วเหรอ
เทคเทคผิดแล้วไม่ผิดแล้ว
เทคแอคเหรอ
อืม
เทคแอคเหรอ
ไม่
เนี่ย
เอ้ยเทคแอคใช่ใช่ไม่ไอ้นี้มาลงช่องแวนเนี่ยผมดูก่อนนะว่ามือมีอะไรบ้าง
ไอเนี่ยนะ รุ่นเมื่อลงช่องไว้เป็นเทคแอคด้วยเหรอ
ไม่เป็นเป็นหีเป็นแตก
ปากยังดีเลย
เปิดท็อปก่อน
ไม่เดียมมึงก็เปิดท็อปเอายัสโซเลย
โอ้ยโหวตศูนย์ว่ะ
โอ้ยโหวตลบศูนย์
โหวต
อดจั่วด้วย
เออกูกูไม่ได้ติดแล้ว
อดจั่วด้วย
ไม่ติดแล้วมั้งเดีย
อืมคนเทคนิค
ดูไว้ คนเล่นมูลาก็เล่นมูลาไม่เป็นคนเล่นเดอะแมสก็เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น เป็นเออ
ถ้าคลิปนี้นาน
เกียร์หนึ่งเหรอ
ก็นานไง
ก็นาน
เพราะว่าคนดูก็ดูไม่เป็น
อ่านเทคกันอยู่
อ๋อเออถูกแล้วตัวนี้แหละ
ไม่เอาพีจีขึ้นเหรอ
ไม่เอา
โอ้ยอ่อนแน่
เพราะเมื่อกี้พีจีคือเราแพ้ไงล่ะ
คอไง สกิลไงเก็บสาม
ว้าว
บวกบวก
เก็บสามมึงเก็บสามใบ
บวกบวกสามพันแล้วก็ลบอันนี้ได้ลบได้นี่ไม่ไม่เก็บเก็บ
ใช่ไหมเก็บสามใบใช่ไหม
ลบไดเหรอ
สาม
เป็นไดเมนเหรอ
ใช่เอ้ยมันลบโหวต
ลบโหวตลบหนึ่งโหวตลบหนึ่งโหวต
ลบได
ลบไดเหลือสองได
กระจอก เก็บสามลบไดโคตรกระจอก
ลบโหวตเหลือโหวตห้าไง
สับกองเหรอ
ใช่
ไดเมนเนี่ยนกไดเมนเลย
เดี๋ยวก็ตาย
ไม่คิดจะเก็บมือไว้กันเลย แข็งแกร่งจริงอ่ะ
ตัวนี้
ช่างแม่มันดิ
สกิลมาโหวตเสร็จชุบหนึ่งตัว
What a technique
สกิลฐานความงัดจั่ว
ว้าว
สุดยอดไปเลย
วัดเทคนิค
คอนเทนต์นี่มันได้คอนเทนต์นี่มันได้เธอละครั้งใช่ไหมประกวด
ใช่ธนาคาร
ใช่ใช่ใช่ก็มันเขียนว่าหนึ่งทับเทิร์นนะ แต่เดียไม่ตีว่ะ ห้าพันให้น้องไปดิ
เบ็ดแวน
ทำทำไงดี
มึงการด้วยตัวนั้นเลยไม่มีตัวอื่นแล้ว มึงมีตัวอื่นแล้วจริงเลย
ตัวไหน
ไอ้เฮียนั่นไง
เนี่ย
เออ
ไอเนี่ย
เออ ไอ้นู้นไอ้ไอ้ไอ้ม่วงอ่ะ
เนี่ย ไอเนี่ย
เออ
อ่ะ
ปล่อยดิ
แวน บทห้าเทค
โหวตห้ามาดิ
โอ้โหได้ความเร็วแสงบทหนึ่ง
อืม
บทสอง
โอ้ได้ขี้ด้วยโคตร
อืม
คีแวนพลังข้าง
แย่ว่ะ โอ้โห
คีแวนพลังข้าง
เกิน
อันนี้บทสามเออไม่ติดไม่ติดอันนี้มีอยู่สามพันอยู่แล้วนะ
ไม่ติด เออ
เกินไปว่ะ
พาวเวน
เก้ายี่สิบเก้า
มันเกินไปหรือเปล่าวะ
เออเกินไปวะ
ยี่สิบเก้าแวน
หักทิกดิ
ขอขอหมื่นห้า
ให้ พี จี ไปเถอะ
ไปสักใบไม่อะไรหรอกนะ
เออไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
เดี๋ยวเรารู้กันทำอะไรพี่ไว้นะ
โอ้โห
ทำอะไรวะมึงทำอะไรมันได้แต่แรก
ทำอะไรไม่ได้ <laughs> อันไหนที่สุดเลยวะ
ความความไป
คุตุบุต
คอไป
นี่ไง
คอข้างหลัง
ตัดไหม
โอ้โหขอ
ตัดเปี้ยๆเลยตัดเปี้ยๆเลย
เปียเปียเปียเลย
เฮ้ย แล้วมึงทำอะไรนั่นน่ะ
อะไร
มึงไม่ต้องเก็บไว้การเถอะ สองเลนพอแล้ว
เสพได้
เชื่อกูสองเลนพอ เชื่อดิ
เสพได้
เชื่อกูลงในตัวเก็บทิกไป ลงไปความหนึ่ง ทิกเกอร์มีไม่ให้หลุมไม่มีเหรอ
ไม่มี
มึงเก็บแม่งอะแหละเก็บแม่งอะเก็บแม่งอะ ลบพลังตัวเริ่มไป บวกพลังเยี่ยนู้ เออความหนึ่งยัดไปจัว พอแล้วหามือคืนกัน ตีดิ เออครั้งนั้นแหละ
เนี่ย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เออไม่คิดเทค
มีเท่าไหร่พี่
ตัวหนึ่งเลย
จัวเก็บ
โอ้โหโหดร้ายจริงๆของหมื่นห้า
ไม่กล้าก็ปล่อยไง
โอ้โห
ปล่อยเถอะ
เจ็บ
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
เก็บแล้วตัวเออเหลือไว้ทำไม ตีมันดิ
ไตรด้วยความเร็วแรง
ขีพาว
โอ้โห
อี
พลังแวนเนี่ย
อะไรวะ
พลังแวนดอ
โอเวอร์ว่ะ
สองหมื่นหนึ่งเวน
ไม่ใช่
นะ
อ๋อเออถูกแล้วสองหนึ่งใช่
ใช่กูทิกเดียวกูทิกเดียว
เออทิกเดียวแย่ว่ะขอห้าพันหนึ่งเอาโดดขึ้นมือจวดจวดหนึ่งเก็บหนึ่งสองรอบ
อุ้ย ว่าต้องเก็บสิ่งที่เราใช้การ์ดไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ใช่เก็บไปเถอะ จั่ว
อุ้ย เต็มมือไอ้เหี้ย
เก็บแม่งอะเก็บไอ้เหี้ยนะเออ
กูก็มีความคิดนั้นอยู่เว้ย จับเธอละเดียวันนี้ก็ขึ้นมือวันนี้ก็
จั่ว
กลับจีเป็นไงล่ะอู้
เบลสเลย
เลส สตรี
ตายนะ
พูดอะไรนะ
ตายนะ
พูดอะไรนะ
ตาย
โอ้โหอย่างนั้นเลย
ตายอย่างนั้นเลยมึงก็จะตาย
<laughs> กูว่าตายนะ
เหี้ยโมคีเฉย
จู่ๆก็โม้
ยืนสองก็มายืนห้าเลย
อะไรกูเล่นสิ่งนี้
แล้วแต่ ให้รอดเทิร์นนี้ก่อนแล้วกันค่อยเล่นสิ่งนั้น
เปิดท็อป <laughs> บวกลบศูนย์ <laughs> ต่อจริงๆ
ดวงหมา
สกิลเก็บสามเอ่อบวกสามพันลบได้เอ้ยลบโหวต
ลบลบสามได้ ลบสามได้ไงใช่ไหม
ดวงคนหมาวะ
ลบสามได้ไง
สกิลแท็บอ้าวแท็บไม่ได้ไม่เป็นไรความจั่วเอา
อืม
โอ้โหโหดร้ายทารุณ
คนร้ายให้รุณกรรมจริงๆเลย
หัวลบศูนย์ไอ้เหี้ยจอเข้ามา
ปล่อยเด็กมันดู ปล่อยเด็กมันดูมีพีจีเหรอไอ้เหี้ย
แวน
มี
ไหวเอ้ย
ไหวเชี่ยก
สามสูอง
จิกาดิ เออเฮียแหละ จะเอามาเอามาเอามา
จีการที่เก่งที่สุดใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็มีเฮียแหละต้องมาคว่ำไปเลยเฮียไม่ต้อง
นี่ไงคนนี้ <laughs> เราเล่นเราเล่นเอาคนนี้ skill บอกว่า
หงายจิกาด้วยอย่าโกง
หงายคนที่เก่งที่สุดไงล่ะ
หงายเฮียนี่หงายเฮียนี่ ไม่ได้ใช้
ไม่ใช่
เออ
แล้วบอกว่า คุณชิวเนี่ยบวกหมื่นแล้วก็การ์ด
อะไรเดี๋ยวมึงเอาไปตั้งไหนเนี่ยสรุป
ตั้งตั้งนี้ตั้งนี้โทษโทษแล้วก็การ์ดในทีนี้ที่เอาไปการ์ดมันจะลงใต้กองไงล่ะ
เฮีย สามารถ
อืม
สามารถ สองหก
อีกสัก
สามหกอันนี้สองได้อยู่ปะ
สาม
สองได้
เดี๋ยวอะไร
อันนี้สามสาม
ได้เข้าดิ
ได้เข้าดิ
เอาได้เข้า
ขาดหมื่นไปสามได้
สามได้
ได้นะ
เดี๋ยว skill ทิ้งจั่วกดดีไหมวะ
กดทำไมมันไม่ skill ทิ้งจั่วมันบอกว่าปลาเรียกปลาเรียกเนี่ยเก็บ normal เข้าใต้กองใบนึง
อ๋อเก็บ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 
มันเก่งกว่านั้นต้องเยอะทิ้งจั่วกระจอก
โอ้ยเก็บเก็บ
เก็บพีจีก็ได้ แล้วแต่พีจีบนมือไม่มีนี่
ร้องไห้อะ
ได้นะ
เป็นฮีโร่
ได้นะ ได้ดิ
โอ้ยวอดสองว่ะทุกคน วอดสาม กี่ได้นะมิด
สาม
สามได้
สามได้
เอ้ย เอออันนี้ วอดเท่าไหร่วอดสามวอดสี่
อืม
อันนี้เดี๋ยวจบเทิร์นเด้ง
อืม
วอดสี่
กลับใต้กองไว้กลับใต้กองไอ้ไอ้ไอ้เฮียเนี่ย
เออ
ชินชินกูชินกับคางเยโร่อะโทษ อย่างพี่เลยเดี๋ยวไม่นะ
นี่เหรอสี่ยี่สิบสี่
อืม
สิบเจ็ด
ขอหมื่นนึง ไหนมีไหมเออเอาไปให้มันไปให้มันไปหมื่นใต้กอง มึงทิกลงหลุมทำไม
ชินกับคางเง
ยี่สิบสี่
เอาไปดิ
เดี๋ยวดูมือก่อน
โอ้
เอ้
ยี่สิบสี่สองคลิไง
ย เท่าไหร่อะ
ยี่สิบสี่สองคลิ
ยีกาดจะกดไหมอะคืนคอร์สอะ
กดสิเธอ
เสียดายฮิวอะเดี๋ยววะ
กดไปฮะ
ขอเท่าไหร่นะ
ขอหมื่นห้า
เดี๋ยวขอดูมือไอ้ฟูแป๊บเอาหมื่นห้า เอานี่ หมื่นห้ากะนี้ดีกว่าไม่ต้องไม่ปาจีกาดอะ
อืม โอ้
ใต้กอง
ผ่านด้วยความเร็วแสงนี่เด้ง
เลี้ยง
เดินจั่วไป
เย้
ทิ้งสไตล์เกตสามไปเลย ได้ออกมาได้ออกมาได้ออกมาเออแล้วก็คอดอมเงินลงไป สวัสด
ทิ้งไอ้นี่
ทิ้ง จั่วหาของเล่นมา
โอ้โห
ไอ้นี่ไม่กลับไหม
ถ้าถ้าไม่
กลับ
กลับไหม
ตาย
ดิเก็บไปใต้กอง นี่ทิกเต็มเด็กละ ไหนดูซิ น่าจะเพียงพอ
เพียงพอต่อการใช้งาน
อืม
อีกสักรอบไหม
สักรอบก็ได้ เอาให้หมดอะเฮีย
โซบาส
ไหนๆก็ไม่มีปั๊มละทิ้งมันไปแล้ว
ทิ้ง
จั่วสอง
โอ้ยได้อยู่นะ
เออพอพอละ แล้วก็
เทคแวนก๊อปเลย
เทคแวนเทคแวนเทคแวนหงายเดี๋ยว
โซบัส เอ้ยเดี๋ยวลงเรียไว้ก่อน
ลงไอ้เฮียนี่ไปก่อน อ่ะแล้วก็คอแม่งออกมา
กี่กี่ใบ
โซบาสยัง
โซละ
หงายตัวเองยัง
หงายให้หน่อย
หงายให้หน่อยอ่ะใบเดียวจบเซิร์นขึ้นมือได้
เดีย มึงน่ะได้ตายไปแล้วเว้ย
โอ้ยก็ให้พี่จ๊อบมาไกด์ให้ก็คิดดูเองทุกคน
มึงขู่เขาอย่างเงี้ย มึงขู่อย่างเงี้ยโคตรแย่อึบ อึบ
แล้วก็อืม
โอ้โหแตกครับ
คอมโบแบบ เต็มที่
บวกสองพัน
โอ้โห
สองพันตาม G ได้ป่ะไม่
พ่อมึงไง
ไม่ตามดีกว่าโทษ
ตามยูนิตไอ้นี่
สองหก ไม่เทค
มีดคือ
ไม่ฮิตคือแจกห้าพันเอาบอร์ดบวกคีเอาบอร์ด
ไม่ฮิตแจกผ่านเอาบอร์ด
บวกคีเอาบอร์ด
ใช่
ห้าตัวเนี้ยมันแจกได้ห้าตัวก็เอาบอร์ดยกเว้นตัวมันไม่แจกอยู่แล้ว
ได้
ปล่อยนะ
<laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลยไอ้เหี้ย ได้
อยู่แบบ
ฮิวฮิว
พลังให้ใคร
ฮิวคุณชินไง
พลังคนนี้ก็ได้มั้ง
อืมแต่คนนี้
เผานี่เผานี่
เขา นี่ไง
ขี้
เออเจ็บ <laughs> ยังจะออกอีกนะ จ่องยิง
โอ้โหเก็บไปขนาดนั้นไม่ออกสิแปลก
อ่ะฮิวพลังแวนไงทุกคนขึ้นไหม
เอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นหกแดม
อุ้ย พลังแวนเนี่ยคุณชิน
บัคคาน่า
ได้กี่ทิก
ทิกเดียว
สามทิก
ไม่มันอะทิกเดียวใช่ไหม
อ๋อ ผมทิกเดียว
เอาคนนี้ตีก่อนนะด้
ไม่ข้างนี้ก่อนนะ
เหมือนกันนะมัน
อุ้ย
เหมือนกัน
ขอเท่ากัน
โบดศูนย์ไง
โอ้
ไอไอตัวนี้เทคทำอะไรนะตีหลังได้ว่าถ้ามันไม่ฮิตอ่ะ
ใช่ถ้าเห็นไม่ฮิตมันตีหลังได้มันบวกเจ็ดพันเอาให้ขอห้าพันก่อนไม่ฮิตเทค
อืม อืม เออขอหมื่นดิทิกหนึ่ง
มันทิก
อ๋อขอห้าพันละ
ห้าพันเลย
อืมใช่ห้าพันเลย
ชี้นี่
อืมมีฮิตแล้วก็เทคนี้เกิดแล้วนะขออีกห้าพัน เข้าเหรอวะ
ขอห้าพันทั้งบอร์ดอ่ะก็มึงแจกทิกไปสามตัว
เออใช่ขอห้าพัน
ไอ้นี่เตียวอะไรอ่ะ
ขอห้าพัน
ขอห้าพัน
ห้าพันหมดเลย
ห้าพันมาเลย
คีย์การ์ด สักลบมือสักตัว <laughs> ลบตัวหนึ่งอ่ะตัวไหนก็ได้ลบตัวนี้ก็ได้นะตัวหนึ่งเออลบมือเลย
อ่ะรอบนี้นะ ตีไม่เข้าดิใช่ป่ะ
ติไม่เข้าเลยเออ
เข้าอืมไม่เข้า
ไม่เข้า ขอห้าพัน
ห้าพัน
จะไม่คิดตอนหนักหน้าหน้าคายจริง หยุดได้
เออ
หยุดได้เร็วขอขอพันนึง
เออว่า
อืม
หมื่น
พัน
ห้าพัน
แหมมึงเอาไปอีกหมื่นนึงหัวดอ
ไอ้นี่ขึ้นมือนี่เหลืออยู่ค้างบอร์ดเนาะ
เออ
หัวดอนะ
เออหัวดอ
โกรธ
โกรธโกรธเครื่อง
ไป
โกรธกิ้วเหรอวะเดีย
นางมา หมื่นกี่ใบแอฟพี่พูน
ห้าใบ
ห้าใบเอง
โกรธกิ้ว
เจอจากวนแนมนานไง
โกรธ
โกรธเฉย
โกรธกริ้วกริ้วโกรธ
ตัวนี้
เอาไป
สกิล
ทำไมไม่ปรากฏตัวหลังอะตาจากโก้งตีหน้าหมดอยู่แล้วอะ
ใช่ไม่เป็นไรหรอก
อะไรของมึงเนี่ย
เอิญไงไม่เป็นไร
เอิญ
หัววางกันนะเอิญ
ขอแค่พาวาเอาอะไรดีวะ เอาอะไรดี เอาตัวนี้ได้ดีสุดแล้ว <laughs> ยูทฟูไง
ยูทฟูล
จั่วเออ
ทำไมไม่ทิ้งอะ ไม่ทิ้งนี่ทิ้งไว้ดิ
ทิ้ง
เออไม่ต้องให้มันตายไงเอ้ย
มันก็ตีอยู่ดีป่ะ
เออก็ตีอยู่ดีเหรอแต่มันไม่ได้มันหายเลนนึงเลยนะ
เอาไง
ทิ้งไว้มันหายไปเลนนึงนะ
มือกี่ใบเดียวคิดก่อนนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผมมีเจ็ดอ่ะถ้ายังไม่จั่วผมมีหก ยังถ้ายังไม่จั่วเทคฐานมีหก
เดี๋ยวมันก็จั่วอยู่แล้วแต่ว่ามันหายไปเลนนึงไง
เออยังไงก็จั่วอยู่แล้ว เหมือนกันไหม
แล้วแต่ แล้วแต่ ก็ได้อะยังไงก็ปล่อยได้ทีนึงอยู่ดีถ้ามันไม่ได้ขี้เกียจเออแล้วแต่
ไม่ชุบมา เออ
ขั้วอากาศอยู่นะคิดว่า
คิดว่าใช่กูก็ว่าอย่างนั้นแหละกูเลยกูเลยไม่นี่ไง เดีย
ว่าไง
ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
พูดอะไรนะ
ทำอะไรไม่ได้หรอก
พูดอะไรนะ
เออ
พูดอะไรนะ
โอ้
skill เก็บสาม ลบบวกตัวไหนดีวะลบบวกตัวนี้แล้วก็บวกตัวไหนครับ
ลบบทเวน
ก็ชี้ครับไม่ต้องเออลบบวกตัวนี้แล้วก็ชี้ชี้ตัวนี้บวกสามพันเอ้ยชี้ตัวนี้บวกสามพัน
โอเค
เหลืออะไรสไตล์บ้างเนี่ย ไม่มีละ
เดียลบบทแวน
สิ้น
skill โซบราสไง
อืม
ไม่ให้
แบบรวดเร็วทันใจ
ไม่ให้
อะไร
ไม่ให้
ไง แถวหน้าบวกสองพัน
แข็งแกร่ง
สองพันเออเตียวหน้าเนาะ
อะไร
เอออันนี้บวกไป
ปล่อยไหม
สามสิบสี่สิบหกสิบหกบวกเจ็ด
ปล่อยไหม ปล่อยไหมปล่อยดิปล่อยได้อะปล่อยดิ
แวน ยี่สาม เออ
มันไม่มีสแตนใช่ปะเด็กมัน
ไม่มีแต่นี่จับถ้าบวกสามความหนึ่งงัดตัวหนึ่ง
ไม่มี
อ๋อ
อืม
ก็ไอ้เฮียรอบแรกมันแรงอะ
อืม
<laughs> รอบแรกมันแรงรอบสองมันเบาอะ
แวน
พีจีเด็กมันดูอะมีแล้วเนี่ยเมื่อกี้โซวาร์ออกไว้อะหายได้ไหมดิ
ไม่ไงเก็บไปละ
มีมึงโซวาร์ออกไว้
ใช่เหรอ
อืม ใช่ไหมมึงโซวาร์ออกไว้
เออโซบะไปไงไงไง
แต่
โทษโทษ
ได้ดิ
ได้เลย
แต่คุณชินบวกหนึ่ง
หงายนอน
บวกสอง
อืม
บวกสี่อันนี้บวกห้าพันฮิตจัวแล้วก็อันนี้ความงัด
อืม
อืม
รอดรอดรอด
รอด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 นี่ตีเท่าไหร่
ไอ้นี้ตีขอหมื่นตี
ขอหมื่นอ่ะ
โอ้
ขอหมื่น
ไม่ยากเท่าไหร่
แวน
ให้หมื่นไหม ขอเท่าไหร่เฮียนั่นน่ะ
ไอ้นี้มันมันบวกมันบวกห้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดสิบเจ็ดบวกเจ็ดยี่สิบสี่ไหม
อืม
ยี่สิบสี่
อืม
คิดจั่ว
ก็ปา
บวกสองพันแล้วใช่ไหม
ยี่สิบสี่ยี่ห้ายี่หกสองหก
จิกาเนี่ยมา พาคนนี้ออกมาพาคนนี้ออกมา
อืม
แล้วก็เอาคนนี้มากาดจากเด็กไม่ใช่จากเด็กมากาด
อ๋อเสิร์ชจากเด็กมากาด
เพื่อเราจะได้ไม่ต้องจั่วคนนั้นขึ้นมา
อ่า เอาไว้ใต้กอง
อืม เนี่ยได้ไม่ต้องจั่วมันขึ้นมา
อืม อ่ะโอเค จบไหมเดีย
ผ่านเทิร์นแบบคุณชิน
ตัดไหม เอามาลุ้นแล้วมึงจะสไตล์ได้หรือเปล่าตัดไหม
ตัดตัดตัด
ตัดไหม ไม่ตัดอีกไอวีน
โอ้โหอย่างนั้นเลย
หวย
ตัดขีมาเลย
ดีมาก ลงไปดิ
จะเหลือวะ
ลงมาข้างหน้าเลยไอ้เหี้ยดันขึ้นเลย
อืม
แวนตี
อือรวดเร็วทันใจ
บวกเจ็ดพันบวกเจ็ดพัน โอ้โอ้โอ้คุยเอาเนี่ย
คราวนี้
อ๋อเดี๋ยวมึง เก็บไอเนี้ยจัว
อ๋อ
เก็บบวกสี่พันไหม
ได้เหมือนนี่ว่ะใช่
อ่าแล้วก็จัวจัวไปละเอาได้อีกทีนึง อืม
โหวตโหวตเท่าไหร่เธอนี่
บวกเอ่อ
โหวตห้าป่ะ
โหวตห้า
อ๋อ
บวกห้าเออเอาสิบห้าตีก่อนหน่อย
เขา ห้าเค
เออ
อืม
เดี๋ยวเทคแวนตีมฮิตกดยัง
นี่ยัง
จั่ว
จัวเลยเก็บหนึ่ง หวย
เก็บมึงไปเลยเฮีย
ขอ ห้าเค ใช่ไหม
เออขอห้าพัน ขอหมื่นดิ
จะเอาอีกเหรอ
เออกูจะเอาอีกอะ
จัด
เอาหมื่น
ขออีกหมื่น ตอด
เถิดหมื่น
เหยับเหยับ
ไอ้เหี้ย ดูทรมานการให้หมื่นนะเดีย
อย่าล่อดิโก้
จั่ว สไตล์
เฮ้ยเหนื่อยกาดแม่งเฮีย เหนื่อยกาดแม่ง แค่สไตล์ไม่ได้นะข่วย โกงไอ้เหี้ย
โกง
ไฟนอลฮิล
เออมาได้
สกิลไง
มึงควรจบนานแล้ว
โซแบรดแถวหน้าบวกหกพัน
อืม เพิ่งทำ deck profile ไปไงต้องให้ได้โชว์พลังแห่ง
อ่า
deck profile
อ่าพอนะ
แต่มึงไม่ยืนฐานนี้สารยำ
เฮีย แถวหน้าบวกหกพันทุกคน
เอาดิ
สิบเจ็ด
อืม
บวกเจ็ด
เอาไม่ประกวดด้วย
มา เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ยี่สิบสี่แหวน
แรงวะ เอือตายข้างหนึ่งอยู่ดีวะ หรือเปล่า
แวน
ที่กาได้เจ็บมันดุ
เอ่อ ห้าหกสามหนึ่งสามหนึ่งบวกเจ็ดสามแปด
โอ้เกินว่ะไม่พอ ปล่อยแม่ง
ได้เลย
ปล่อยแม่ง
ขี้แหวนพลังข้าง
โอ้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 
ห้าพัน
โอ้ โอ้
ตาย ตายอ่ะ
เอ้ยแค่พวกขี้โกงอ่ะ ขี้โกงอ่ะ แค่พวกขี้โกงนะ
ขี้โกงใช่ไหม
ใช่
อืมเดี๋ยวแม้ก็งั้นๆทุกคน